เออแบกเอาหน่อไม้สอง
ชนะ ชนะ อันนี้ลูกมัน <laughs> อันนี้แม่มัน เห็ดปวกก็มีไอ้จ้าว่ามีเห็ดปวกเลยเนี่ย
เฮ็ดปวกจนเฒ่า
อืมแต่มันเกิดขึ้นเป็นไรล่ะเอาลกหน่อยมันจะ กำลังบาน เอาเบิ่งในที่ละตาดีนี่ แต่แต่คนโปกกันดี
เอากิมเอาแม่
หึ
กิมเอา
เดี๋ยว ปวก ความงาม อืม
พุ่นน่ะมันสิกินส่ง พุ่นน่ะยับเข้ามาเบิ่งยับเข้ามาเบิ่ง โอ้ พี่ล่ะครับ พุ่น มันใหญ่ซ้ำ <laughs> เบิ่งแขนครับผม เห็นบ่ครับ เบิ่งขนาดแขน <laughs> อลังการขนาดครับผม พุ่นน่ะ อ่ะมาให้แม่มันไปตัดนะครับผม
ว่ามันก็ทับเห็ดข่อยเบิดอยู่แล้ว
แบกเอา
เอา
แบกเมื่อโกโก้เนี่ย เอาเมื่อเบิดนั่นไปจังเอามาตัดอยู่หั่น
ตัดบ่
เบิ่ง
เอาหยอดออกก่อนเด้อ
บ่ต้องเอามาตัดอยู่เรือนพู้น
โอ้
เออแบกเอาโกโก้นี่ล่ะ
เอา
อื้อ นั่งเสียมหลุด
บ่แล้วก็หน่อไม้มา เตาก็บักง่ายหนึ่งคือสิเอามันได้ล่ะ
ไส
มันหาเก่าได้มันเด้นี่
เต่าไส
มันเด้เตามันนี่นอนนั่งดินน่ะน่ะน่ะนอนบักง่ายหนึ่งนั่น
โอ้
ถ้าอีพวกตัวนี้มันสิเป็นแต่เขาเห็นว่า เดี๋ยวเขาจะเอาข้าวเหนียว
อันลำบักใหญ่ว่าหั้นก็สิกินเบิดติติครับ
อ่อนสอนมัน
เบิ่ง มาเอาอีกล่ะ เอิ้งครับ ใหญ่หลาย
เดี๋ยวเอาหน่อไม้ก่อน
พู้นล่ะ นี่ลงหลังอูบโลด
เอาหน่อไม้ก่อนเอามันออกไว้บ่
เทียบขนาดปกตินะครับผม กับขนาดอันนี้เพิ่น พู้นล่ะ แบบขนาดยังอ่อนๆอยู่เลยนี่ครับ
เอาไหนนี่มัน ไม่
อันนี้ปกติ
เอามันวะ
นี่ใกล้แก่แล้วนำครับ มันลายแล้ว ตัวนี้ยังอ่อนๆอยู่ครับ
ใส่ลำกระพุกแล้วเอาหน่อไม้ก่อนพี่น้อง ก็ต้องหาแนวแกงใส่กันตัว
ทางกับพ่อทางครับ
ก็ตาผู้ขานี้นะ
เดี๋ยวเด้อผมกลับกล่องกันครับผม ได้อยู่บ่ล่ะ ล้มบ่ล่ะ
สองงอก็กินบ่เบิดบัดนี้ เอาเอาเอา เอา กินบ่เบิดพ่อ เฮ็ดก็ได้หน่อไม้ก็ได้ ลำกระพุกก็ได้พอดีแกงใส่กันอยู่น้ำกันไป
โอ้ ย
เมื่อ
เฮ้ยครับ นี่ นี่ครับ ได้ลำกระพุกใหญ่ ได้ลำหน่อยหน่อไม้สอง เห็ดปวก ปลาหน่อยเดียวครับผม <laughs> ปลาหน่อยเดียวแล้วแรง ปลามาแกงครับวันนี้ ใหญ่อีหลีนะครับ เดี๋ยวให้แทกมันแขนก่อนครับนี่ นี่ครับ ขนาดต้นอ่อนได้นี่ครับผม บ่เคยพ้อ พูดอะ อุ้ย ไปเมื่อครับวันนี้
ตัวนี้แบบอยู่หน้าตรงลูก
แบบเลย แบบลาย
อืม
อยู่สา
ตัวนี้มันงาม
อ่ะเอาตัวใหญ่มากกว่าจีแบกมาให้
เดี๋ยว
ปะครับวันนี้ <laughs> ได้แบกเมื่อ <laughs> ครับ โขกหน่อย ไปเมื่อเฮาวันนี้ อย่าให้ยางมันถือกนะครับ ตัวคันมันอยู่ยางนี่แม่มันว่า ไปโทรศัพท์จักแบกเอาลำกระปุกไปเลย จะได้แบกเอาครับเบิ่งความยาว <laughs> ครับสำหรับคลิปในวันนี้ป้าไว้ขอฝากเพียงเท่านี้นะครับผม โอ้ยเหงื่อ ขอฝากเพียงเท่านี้ พามาเก็บลำกระปุกกับหน่อไม้กับเห็ดได้เห็ดปวกมานำเห็ดปวกทั้งสามดอก
อืม
ไปเมือ
ทั้งเห็ดปวกเห็ดเพาะนี่
ไปขอฝากเพียงเท่านี้ครับผม
ทั้งเห็ดปวกเห็ดเพาะ
ฝากเพียงเท่านี้ขอบคุณหลายๆครับที่ให้การรับเบิ่งรับชมนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เข้ามาเล่นนำบ่าวไมค์ด้วยครับผมขอบคุณหลายๆครับ